โอเคครับผมก็สวัสดีด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GNI Channel นะครับวันนี้เรามาอยู่ในเกมขยะอีกตามเคยนะครับผมเราวันนี้มาอยู่กับน้องเว็บนะครับและน้องไปแล้วก็น้องไนท์สุดหล่อนะครับผม <laughs> แต่ว่าวันนี้เราจะมาเล่นกันสนุกๆนะครับผมโดยที่ จะ ไปดูเอาเองแล้วกันนะไม่พูดแล้วกันแต่วันนี้เรามีบทลงโทษแน่นอนสำหรับคนที่ตายก่อน2คน <laughs> ไม่รอดแน่ปะ let's go โอ้ลายนี้ พี่ลงนี่ก่อนเลยพี่เลือกไว้ก่อน
ลายนี้ยังไงดี
<laughs> พี่เลือกไว้ก่อนเลยนะ
โอ้ โอ้ลายอย่างนี้
ใครมาเพกาโด เออ
ทำไมลายอย่างนี้
ผมว่าของจริง
เอ้ย ใช่เหรอ ไอ้เหลือแซมมาตินน่ะแซมมาตินน่ะ
ผมจะเป็นผู้เหลือรอดเว้ย ผมจะเป็นผู้เหลือรอดเว้ยก็ดูดิ
แซมมาติน ใช่เหรอ ร้องเลยนะ
ใช่ใช่ใช่
เอ้ยแล้วกดยกเลิกติดตามเนี่ยโอ้โห
อาแซมนี้ก็ได้มา
ยกเลิกติดตามเนี่ยฮัลโหล
เออวะ มันติดตามให้
เอ้ยกดยกเลิกติดตามเนี่ย
ยกเลิกยกเลิกอ่ะ
เองอ่ะ
เอ้ย
มันติดตามให้เองอ่ะ
เอ้ย ไอ้ไปรุ่นเหรอ เขาจบละ
เอ้ยไปไปมันหนี
หนีทหาร
สีหรือเปล่าไม่รู้
คือลายเครื่องบินลายโอ้โหมึงดู
สามเมืองสามสี
RP <laughs> โอ้ my god
สภาพสภาพ
โอ้โห นี่มึงนัดกูมาปะเนี่ย
ไปเวลาของญี่ปุ่นเกาหลีนี่เร็วกว่าเรา
โอ้โหมีแต่ลูกสุลต่านทั้งนั้นเลย ไปละจ้าจังหวะนี้ โอ้โหตีหนึ่งตกกูเลย ว้ายชิบหาย ฟาก โอ้โห
โคตรฮา
โอ้โหฆ่ากูเลย โน ก็มาเลยครับ คิดยังไงกับมา4คนจะเล่น3คน เก็บของดิก๊อฟเออ
เขาแยกหรือเปล่าแยกแบบ หาปืนหรือเปล่า
Marked a location.
โอ้ คิดแน่ๆวันนี้ โห โอ้โห
โอ้โหโอ้โหไม่ใครโอ้โห
โอ้
โอ้โห
ลาก่อน ลาก่อน เจอกัน การชาติหน้า
ตายสองคนแรกนี่คือเจ้าต้อง ระเบิดเวลา
โอ้แค่นี้เอาผมไม่อยู่หรอกเลย <laughs>
เฮ้ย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  ใครยิงอะไรวะ
เข้ามาเด็
บอรู้เรื่องเลย
เข้ามาเด็
อู้เต็มเลยเต็มเลยเต็มเลยตัวกูเต็มเลย
ไม่มีคน support นะบอกก่อนเลย
เฮ้ย อันนี้แม่งก้าวร้าวอ่ะ
โอ้โห
เจนนี่ก้าวร้าวอ่ะ
อุ้ยอยู่ไหนวะ โลกไปหมดแล้วนี่ เอ้ย
เฮ้ย
ทำไมเขามีปืนกันวะยังไม่มีเลย
ได้หนึ่งตัวแล้ว เอ้ยก็มาดิครับ
เฮ้ยใจเย็นในสอง เราคุยกันได้
ค่อยๆพูดค่อยจาใจเย็น
เฮ้ยไอ้สองเอ็งเล่นระเบิดอ่ะ เฮ้ย
เอาวะ
ทำไมไกลจังวะ
ก็เอากูปาระเบิดไม่ได้
เฮ้ย
เอ้ยตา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 ย
โอ้เย็ดเค
โอ้ยชิบหาย
ขับมาเป็นจามพนมเลยสัตว์
เยอะชิบหายเลยจังหวะนี้
ของผมก็เยอะเหมือนกันช่วยไอ้ด้วย
มีสักตัวเลยนี่ มีสักตัวเลยนี่
โอ้ยไม่มีมึงไปโรงไหนเนี่ยโอ้ จ่ายเร็ว
อ้าวคนแรกไปแล้ว
เรียบร้อย
ตายแน่ตายแน่ตายแน่
เรียบร้อย
ผมว่าผมเป็นคนต่อไปว่ะ
<laughs> ไม่นานหรอกเกมเนี้ยไม่นานเชื่อกู
ตายแล้วไงเจอตัวหนึ่งแล้ว
ไม่นานไม่นาน นายเป็นคนที่โชคดีมาก
ผมแม่งไม่ออกมาด้วยนะ
พอประสานแล้ว
เรียบร้อย
เฮ้ย
เกมหมดเตี้ยบอกเลย
เฮ้ย
เก็บคนเดียวหมดเตี้ยครับ ก็ไม่อยากจะโม้อะ เบเบียเบเบีย
ของฟูอ่ะ
อ้วนพีจังหวะนี้เข้าใจคำว่าอ้วนพลีวะ
ว่าคนต่อไปจะเป็นพีเวฟแน่เลยวะ
ใช่แล้ว <laughs> ดูดิอยู่เมืองไหนเนี่ย
ของจริงเนี่ยเหรอ
เมื่อกี้เก็บระเบิดไปตัวหนึ่งแต่เก็บไม่ได้
ของจริง
อุ้ยเอ้ย
ยิงเขาก่อนด้วยนะไอ้นายอ่ะนายยิงเขาก่อนด้วยนะ
เล่นอยู่แล้ว
<laughs>
ยิงโคลตี้พี่
ของจริง
ตี้นึงเสือกหลัง
เอางี้เดี๋ยววงสามเราค่อยมาเจอกันไหม
วงแรกกำลังจะบีบแล้วนะฮะ
โอ้โหวิน94ชิบหาย เฮ้ย
พี่บอกแล้ว
ฟังจากเสียง ไปแล้ว
เอ้า
อ้า
สอง
ว
เรียบร้อย <laughs> เราได้ผู้โชคดีสองคนแล้วเว้ยเลย กูรอดแล้ว
ได้พี่รอดแล้ว เออตาย
เอาคนเดียวยังไม่ได้เหรอเมื่อกี้บอกคนเดียว
โอ้ยังหาคนไม่เจอเฮ้ยใครโดนไฟลวกวะ <laughs> จะไฟ
ตัว
ฮะ
ไหม้น้ำร้อนลวกวะ
เดียวเลย
ทำไมตัวเดียวตายง่ายเลย
ตอนแรกเห็นตัวเดียวแต่ที่จริงมันมาตั้งสองตัว
เฮ้ย
<laughs> แข็งใจไว้น้องพี่กำลังไปช่วย
ทำไมไม่เห็นคนสักคนเลยวะได้ยินแต่เสียงปืนเสียงระเบิดเนี่ย
เฮ้ย
ด้านหน้าไม่อยู่ตัวหนึ่งเห็นอยู่
เออด้านหน้าด้านหน้านะ ไม่นานไม่นาน
เพราะตัดแหลก มองทะลุเลย
ไม่โผล่ออกมาเลยไม่โผล่ออกมา
มีมาทำ
เรามีเพื่อนแล้ว
เออเรียบร้อย
เอ๊ะเยี่ยมไปเลย
เจ้าคือผู้ที่อ่อนแอ ต้องโดนฟ้าลงทัน
ทำไมไม่โผล่ออกมาเลยวะ
อยู่ตึกตรงนั้น
เฮ้ย
เอารถไปก่อนน้องแข็งใจไว้อย่าเพิ่งเป็นไรนะ
วิคา อุ้ย
คือถ้ารอดสองคนแล้วเจอกันได้
มาแล้วพี่
โอ้โห
ไหนวะ อ๋อ
ชั้นสอง
เอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เออ
ของจริงว่ะ
เฮ้ย
โปรปะเนี่ย
โอ้โห ยิงผ่านช่องไฟว่ะแค่
โปรปะเนี่ย
เดี๋ยวตัวหนึ่งพี่เว็บ
ใครดูอยู่ฝาก report เบอร์ 2เบอร์ 3ด้วยเบอร์3
ชั้นเดิมเลย
เฮ้ย
ไม่
อีกตัวหนึ่งหาไม่เจอ ด้านซ้าย
อยู่ใกล้เบอร์อยู่ใกล้ศพเลย
ด้านซ้ายชั้นไหนวะมองไม่เห็น
ฉันไม่รู้
ด้านขวาก็มี มองไม่เห็นสักตัว
ระเบิดมาแล้วจังหวะนี้ไม่ตาย
เฮ้ยเหี้ยตกใจไอ้สัตว์
ประมาณชั้น 3ปี
เจ็ดเคปลาไม่เข้าเลย เฮ้ยใครขับรถมาไม่เก็บของก่อน
ไปกอบไปกอบไปกอบ
มาแล้วพี่กลับมาแล้ว
อ๋อ
อยู่ไหนอยู่ไหน
ตึกแดงอะพี่
แดง
ดูก่อนไปกอบตัวเลโซน
เฮ้ย
ไม่โดนไม่โดน
นั่นก้าวร้าวจังวะ
อ๋ออ ยู่ไอ้นี่ใช่ไหมอยู่ตึ
ถ้าโดนบานิหาเลยเนี่ย
กแดงเหรอโอเคเดี๋ยวพี่
โอ้ผมว่าไปเอาด้านหลังดีกว่า
ไปอยู่นี่ดีกว่าตึกใจเย็น
แม่งตึกแดงไม่อยากเข้า
ตึกใจเย็นมีไหมเนี่ย
ไม่รู้อ่ะพี่
เฮ้ย รู้ดิ
ถ้าตึกใจเย็นต้องเป็นสีฟ้าดิ
เอาแล้ว
อ้าว ก็สีฟ้าไม่ใช่เหรอ
นะครับจังหวะนี้พี่เวฟยังไง
ตึกนี้มันตึกสีแดงนะพี่
ผมไม่มียาด้วย ตึกใจเย็น
อุ้ย
ทำไมหนอ แล้วทำไมหนอ
ไหน อยู่ตรงไหน อ๋อเห็นละเห็นละ
ยิงตูไม่ตายหรอก เฮ้ยไม่
อุ้ย M24 คูณ8ครับจังหวะนี้
เอาทางนี้ เฮ้ย M24
ครับถึงแล้วพี่
น่ะ ยิงไม่โดน
ไม่เข้าหัวเฉยเลย
คิดว่าเองเป็นปูอ่ะ
ยัง
เนี่ย
Watch out!
ตัวเดียวเองพี่เห็นตัวเดียว
ไอเลสโซนนั่นก็ลงติดต่อกันจังเลยนะ
อุ้ย แม่งเอาจังวะ
เอาเรื่องเอาเรื่อง
มันเอาจังวะ อุ้ยเฮียเป็นรูเลย ชาร์จไหมเว็บ สองคนได้อยู่นะคนเดียวเอง
ดูมุมของพี่เว็บบ้างฮะจังหวะนี้
ไม่วะ
บนไม้ชุบ
โอเค ก้าวร้าวอ่ะ
อยู่
กำลัง ดูคาจังหวะนี้
ไหนอะอยู่ดาดฟ้าใช่ไหม
ต่าง มันลงมาชาร์จหรือเปล่า
กดไม่ได้
Watch out!
ไหน
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยมันตายเลยว่ะเฮ้ยอะไรวะ มีแค่นี้เหรอ
คาโนตะโคบ
อันนี้มีพี่
โอ้
สามมวย
สนามมวยมี
อันไหน อ้าวนี่
เฮ้ย
เฮ้ย อะไรวะ
จะเอาอะไรมาสู้กับของจริงวะ
เฮ้ย โหมี
ผมมาของจริง
อะไรล่ะ พระเหรอ
เฮ้ย นั่นของปลอมพี่
เอ้ย ทำไม เอ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้เห็นกระทะ
ทำไมมันง่ายจังวะ
เออ
<laughs>
คือแบบ เล่นแบบ จีมากเลยอ่ะเมื่อกี้พี่ก็เก็บไปคนเดียวอ่ะอะไรตั้งสี่ตัวอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ ไม่ต้องใส่ตะขบก็แบบ เข้าหัวเข้าหัว
<laughs>
ใจเฮดช็อตก็ไม่ได้โดนอีก
เหมือนดูดเป้าอ่ะ เออเลยโดนแม่งตกทะลุมาใส่หัวอีก
อ่อนเนาะ ไปได้ละ
เรดโซนมันลงบ่อยจังวะพี่
เจอทีแล้วนะพี่ก๊อฟโดนเลยส่วนแล้วสองรอบ
มีชิปแพดปะ มีชิปแพดไหม
เลโซตกมาที่นี่สามรอบแล้วเนี่ย
เฮ้ย คนบาปแต่ธรรมดาฆ่าไปเยอะ มีชิปแพดปะ
ไม่มีอ่ะพี่
ก๊อฟ
ปะ
พี่ก็ไปจำเนินตรงเปกาโดได้ไหม
อืม
เนินเนี้ย เนินแถวเนี้ย
นั่นแหละ ไปได้ละไปได้ละ รถตู้ละนะ
เฮ้ย
ถ้าขับรถตรงนี้อีกหนึ่ง
เอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
ที่เนี่ย
อะไรวะ
ผมจะบอกอะไรนะปืนผมมันกระสุนหมดแล้วเว้ยกระสุนสำรอง <laughs> ปืนเขียวอะพี่
บน กระสุนละ กระสุนละ เอาเท่าไหร่อ่ะ เฮ้ย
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 อะไรวะจะออก
เฮ้ยกระสุนก่อนพี่ <laughs> กระสุนก่อน
อ๋อเหรอ
โอเคพี่
ลงมาซ้ายซ้ายบนเฮ้ยไปแล้ว
เอ๊ะ
ครับ เฮ้ยประชาอยู่ประชาอยู่
เอ๊ะมันยิงกันแล้ว เองต้องการชิมลูกกระสุนกันเหรอวะ
เฮ้ยเอาตีนี้ตีนี้
เฮ้ย อยากชิมลูกกระสุนเหรอ
เจ็บหนัก โอ้ยเฮีย หูอย่างเอาสัตว์ สองตัวสองตัว ขอสองตัว สวย
สวย
สวย เออ
หามุมสอดก่อน
นั่ง
มา
ปาไฟ
ปาไฟดิ
เออ แค่นั้นแหละ <laughs>